ครับสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็ต้นเดือนกรกฎานะครับผมนะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ทุกคนเห็นรางไหมฮะ รางนู่นแต่นู่นที่ที่มาจากทางชุมทางจิระนะครับต่อไปเนี่ยอนาคต เขาจะย้ายรางประธานใหม่นะครับผม ก็จะไปโค้งปุ๊บเสร็จนึกก็โค้งยาวเลย มา ไปเลย โอ้แล้วก็ไปอ้อมอีกทีตรงช่วงหน้าโรงงานนะครับทางนู้นเพื่อที่จะไปทางภูเขาลาด นะฮะ ซึ่งก็เขาจะย้ายแนว เขาเรียกว่าอะไร คือพวกรางประธานพวกนี้เนี่ย อนาคตมันต้องรื้อนะครับผมเพราะว่าเขาจะทำสถานีของ รถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาแล้วก็รถไฟทางไกลทั้งคู่นะครับใหม่ก็เลยจะเป็นต้องย้าย หมายถึงว่ารื้อสถานีนะครับผม นะฮะตอนนี้เขาก็ เตรียมความพร้อมมันก่อนนะฮะยังไม่เร็วๆนี้หรอกเขาก็จะ อ่าทำรางทำอะไรเสร็จก่อนนะครับ ขบวนสองสามสามออกจากโคราชนะครับ สถานีต่อไปชุมทางถนนจิระ คราวก่อนมานะครับผมเขาเพิ่งจะเคลียร์แนวไปนะฮะ มาครั้งนี้ก็ เริ่มวางแนวรางนะครับผม นะครับผมเห็นเขาทำยาวตั้งแต่ช่วงเลียบโค้งอ่าเลียบพวกโรงงาน นครศรีมาแล้วครับผม ออกจากอ่า สะพาน ศรีมาธานีมานะครับผม แต่ก็แน่นอนนะทุกคนว่าถ้าเกิดว่ามีการรื้อหรือทุบสถานีเนี่ยเขาต้องทำสถานีรองรับใหม่นะฮะ อ่ารองรับของ ของทาง ผู้โดยสารเนี่ยที่มาใช้บริการที่สถานีโคราชเนี่ยคือเดิมทีมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมยิ่งช่วงเย็นนะฮะ รถไฟที่จะอ่า ขึ้นอุบลหรือขึ้นหนองคายเนี่ย ก็มีนะครับผมนะ ในช่วงเช้ารถท้องถิ่นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ นักลงนักเรียนเยอะเขาก็ต้องทำพื้นที่ที่จะรองรับนะฮะ ของทาง อของผู้ผู้โดยสารด้วยนะครับเพราะว่าสถานีใหญ่มาก ก็น่าจะใช้เวลา สามสี่ ปีเลยแหละ นะครับผมกว่าจะเสร็จนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมก็เลยมีน้ำขัง <laughs> มันรอระบายนะครับนะ มองในมุมนี้สถานีค่อนข้างเก่าเหมือนกันนะครับผมเก่าเลย พวกสะพานนี่พังไปหมดแล้ว รางทุกวันนี้เป็นรางเชื่อมนะทุกคนนะ ก็มาเจียเก็บตัดแต่งรายละเอียด <laughs> เพื่อที่จะให้แบบเวลารถไฟวิ่งเนี่ยมีความ smooth มากขึ้นนะครับผม ทางนู้นก็จะเป็นโรงรถจักรนะครับผม มองไกลๆหน่อยเห็น ป้าดาเลยนะฮะ ดับเบิลพอร์ตอยู่นู่นนะครับผมนะ ช่วงฝั่งนู้นนะครับผม ก็ส่วนรางนี้นะครับผมก็นู่น จะยาวไปนู่นเลยนะครับผมเชื่อมไปยังถึง ชุมทางจีระทางนู้นเลยนะฮะ ผ่านจุดตัดมาก็โค้ง โค้งยาวมาโค้งซ้ายมาเลยนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะที่โคราชทุกคน ฝั่งทางชานชาลานะฮะ ประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยทางเครื่องจักรของทางช่างนะครับผมของทีมผู้รับเหมาเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆอ่ะ เกือบจะถึงจุดจ่ายน้ำมันแล้วอะตอนเนี้ย ก็มีการขุดการเจาะกันอยู่แถวๆนั้นนะฮะ ในตอนนี้นะครับผม ในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพโคราชในเฟสที่หนึ่งเนี่ย ก็ข้อมูลล่าสุดนะฮะที่อัปเดตเมื่อ ปลายเดือนพฤษภามาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ นะฮะ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสองสัญญาหลักๆที่ยังไม่ได้ ลงนามสร้างนะฮะก็จะมีของทาง บ้านโพพระแก้วนะครับผมที่ที่มีปัญหากับ ยูเนสโกเมื่อ ปีก่อนนะฮะตอนนี้เขาก็อนุมัตินะครับผมว่าสร้างได้นะฮะ แต่ก็ยังรออยู่นะครับผมตอนนี้จนหมดเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าเซ็นสัญญากับ ทางผู้รับเหมานะครับผมในสัญญานี้ อีกสัญญาหนึ่งคือช่วง ทาง บางซื่อดอนเมืองเนี่ยนะครับกับพื้นที่ทับซ้อนนะฮะ ก็ยังไม่ได้ สรุปเลยว่าจะได้สร้างยังไงนะครับผมนะ ก็ต้องรออาจจะยืดไปถึงปีหน้านะฮะ นะครับผม มันก็เลยทำให้ช้า เพราะว่าบางพื้นที่มัน กว่าจะส่งพื้นที่ให้มันก็ช้าเนาะ เราก็ต้องทำใจตรงนี้ กำหนดการเนี่ยเลื่อนไปแล้วเป็นปี เจ็ดสอง นะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าก็น่าจะได้เลื่อนอีก นะครับผมอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ปีหกแปดแล้ว กลางปีหกแปดแล้วอะ เพิ่งจะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กลางปีหกแปด ส่วนสัญญาไหนที่เสร็จแล้วหรือคืบหน้ามาก ก็มีนะครับผมนะ อ่า ก็เป็นรถไฟที่ไปชุมทางบัวใหญ่นะครับผม จากนครราชสีมา ก็บอกเลยว่าขบวนนี้ คือทางนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ พูดง่ายๆว่าเป็น ขบวนการเดินทางหลักไปแล้วนะของ นักเรียนนักศึกษาเนาะที่เดินทางมาเรียนแล้วก็กลับโดยรถไฟนะครับ ก็หลายคนก็เคยนั่งรถไฟไปเรียนกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายเหนือสายอีสานก็มีนะ สายใต้ก็มี เพิ่งออกข่าวกันไปหนๆ นี่นะครับผม แนวทางใหม่ อ่า ทางนู้นก็จะ ตรงไปก็จะเป็นทางลง รถจักรนะครับผม รวมถึงทางเลี่ยงนะครับผมนะ เบี่ยงออกข้างๆลงรถจักรนะครับ อ่า เขาก็จะทำแนวทางใหม่ ส่วนทางบริเวณด้านหน้าสถานีโคราชตอนนี้ก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม ยังเหมือนเดิมนะครับผมในบริเวณโซนด้านหน้า ของสถานีโคราชเรา นะฮะ ช่วงนี้เขากำลังทำทางรถไฟนะครับผมใหม่อยู่นะฮะ ก็ อีกสักพักใหญ่ๆแหละครับผม อ่า หกโมงเย็นพอดี อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็น ส่วนเฟสที่สองนะทุกคนนะ เฟสที่สองระหว่าง ทางโคราชไป หนองคายเนี่ย ก็ยังไม่ได้เริ่มสร้างกันนะครับผมนะในสัญญานี้ นะครับผม ในช่วงนั้นน่ะ ระยะทางจะไกลกว่าทางโค โคราชอีกนะครับผม ทางนู้นจะสามร้อยกว่ากิโลนะฮะ ของทางกรุงเทพมาโคราชเนี่ยมันแค่สองร้อยห้าสิบสาม นะครับผม นี่ก็เป็นรถจักรไอ้น้ำฮานุแม็กนะครับผม คันใหญ่ๆเลยที่อยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าหัวรถไฟนะฮะ ก็ ก็ไม่รู้นะครับผมว่าตอนที่จะสร้างสถานีใหม่เนี่ย หัวรถจักรคันนี้นี่จะได้ไปอยู่ที่ไหนเราก็ยังไม่ทราบนะครับผมนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ในแบบก็คือจะแบบตั้งไว้ตรงนี้หรืออาจจะเปลี่ยนมุมหรือเปล่านะ ต้องรอดูกัน ตรงนี้เป็นพวกทางด้านอาคารที่ ย้ายออกไปนะครับผมแล้วก็มีการรื้อไปบ้างแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะอยู่ติดกับทางสถานี เราก็จะเห็นสะพานข้ามชานชาลานะฮะ ก็จะได้รื้อเหมือนกันรื้อทั้งหมดเลยนะครับแนวนี้ นี่นะครับผม ล่าสุดหลังจากที่มีการรื้อทุบไปบางส่วนนะฮะก็ยังเหลือพวกหลังคาอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้รื้อนะฮะ เดิมทีตรงนี้เป็นตึกนะครับผมอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกับทางสถานี โคราชนะครับผมก็มีการเวนคืนกันโน่นนี่นั่นก็ออกกันไปหมดแล้วกว่าจะเคลียร์จบก็ใช้เวลาเหมือนกัน ตอนนี้ก็ประมาณนี้สภาพปัจจุบันที่เหลืออยู่นะฮะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณของสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าสถานีนครราชสีมานะครับ ช่วงเย็นก็จะคึกคักหน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟเข้าด้วยรถไฟออกด้วยมารับญาติ มารับลูกหลานนะฮะ ก็แน่นอนว่าสรุปแล้วคือเขาจะทุบแน่นอนนะฮะรอกัน ก่อนที่จะเขาว่าจะเซ็นทุบเนี่ย ก็มีหลายหน่วยงานนะครับผมออกมาอนุรักษ์ไว้นะฮะ แต่ก็ ไม่สำเร็จนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา นะฮะ